สนับสนุนโดย ไพรเวท คาร์เร้นท์ รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา
ก่อนหน้านี้ All-New Toyota Camry Generation ที่ เก้า ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการไปแล้ว ที่สหรัฐอเมริกาและตามมาด้วยจีน โดยมีงานดีไซน์ที่แตกต่างจากเวอร์ชันสหรัฐอเมริกาอยู่เล็กน้อย โดยระบุว่าจะสร้างขึ้นบนพื้นฐาน ที เอ็น จี เอ เค แบบเดียวกับรุ่นเดิม พร้อมเคลมว่าน้ำมันถังเดียวสามารถวิ่งได้ไกลถึง หนึ่งพัน กิโลเมตร และสำหรับการเผยโฉมอย่างเป็นทางการของ Toyota Camry โฉมที่ เก้า นั้น มีแพลนจะเปิดตัวในประเทศไทย ในช่วงเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ นี้ โดยจะเริ่มผลิตช่วงเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป ซึ่งปัจจุบัน Camry Hybrid มีราคาในไทยจะแบ่งตามรุ่นดังนี้คือ Hybrid รุ่น สองจุดห้า เอช อี วี Premium หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท และ Hybrid รุ่น สองจุดห้า เอช อี วี Premium Luxury หนึ่งล้านแปดแสนเก้าพัน บาท แต่สำหรับประเทศไทยยังคงใช้เครื่องยนต์เดิมคือ สองจุดห้า ลิตร Dynamic Force Hybrid ที เอช เอส ทู บนเครื่องยนต์เบนซิน สี่สูบขนาด สองจุดห้า ลิตร ที่ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้าที่ ห้าพันเจ็ดร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สองร้อยยี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรที่ สามพันหกร้อย ถึง ห้าพันสองร้อย รอบต่อนาที พร้อมด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้าแรงบิดสูงสุด สองร้อยสอง นิวตันเมตร และเมื่อเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานร่วมกัน จะให้กำลังถึง สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า พร้อมแบตเตอรี่ นิกเกิลเมทัลไฮไดรด์ หกจุดห้า แอมแปร์ชั่วโมง และส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที สำหรับดีไซน์ภายนอกของ Toyota Camry ใหม่ จะมีการปรับดีไซน์ใหม่ ที่เน้นความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น โดยในทุกรุ่นย่อยจะมาพร้อมไฟหน้าและไฟท้ายที่ออกแบบเป็นรูปทรงตัว C พร้อมตกแต่งรายละเอียดของกันชนหน้าและหลังแตกต่างกันไปตามแต่ละรุ่นย่อย โดยมีขนาดและมิติตัวถัง ที่มีความยาวที่ สี่พันเก้าร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร และความยาวระยะฐานล้อ สองพันแปดร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร โดยภายในห้องโดยสารจะถูกติดตั้งหน้าจอกลางแบบสัมผัส ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว โดยใช้ระบบปฏิบัติการร่วมกับหัวเว่ย และบริเวณใต้หน้าจอยังถูกติดตั้งสวิตช์ควบคุมระบบปรับอากาศแบบสัมผัส ขณะที่จอแสดงข้อมูลการขับขี่จะเป็นแบบ แอล ซี ดี ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วเช่นเดียวกัน ที่มากับระบบตรวจจับใบหน้าของผู้ขับขี่ เพื่อเตือนกรณีผู้ขับขี่หลับในหรือหมดสติขณะที่รถกำลังเคลื่อนที่ กล้องมองภาพแบบโปร่งแสง เพื่อแสดงภาพในจุดอับสายตา ไฟเรืองแสงภายในห้องโดยสารปรับได้ หกสิบสี่ สี ระบบกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และระบบฉีดน้ำหอมอัจฉริยะ เพื่อสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสารเป็นต้น รวมถึงได้มากับระบบ Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ รุ่นล่าสุด เป็นอุปกรณ์พื้นฐานในทุกรุ่นย่อย เช่นระบบเตือนความปลอดภัยก่อนการชน ระบบช่วยควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันแบบ Full Speed ระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตาขณะถอยหลัง ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้าง ระบบช่วยเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่กลางเลน และระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ สำหรับการเปิดตัว Toyota Camry Generation ที่ เก้า จะเปิดตัวในประเทศไทย ช่วงไตรมาส สาม ของปีนี้หรือช่วงเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ สำหรับการผลิตจะเริ่มสายการผลิตช่วงเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป ส่วนการออกแบบและข้อมูลอื่นๆ รวมถึงในด้านราคาจำหน่ายที่จะเปิดตัวในประเทศไทย จะเคาะราคาไว้ที่เท่าไหร่นั้น โปรดติดตามอีกครั้งครับ ซึ่งหากมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไร ทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบ โดยเร็วที่สุด สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ